สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เครื่องอ่านบาร์โค้ดยี่ห้อ NITA รุ่น 3208R เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยใช้ USB dongle ตัวนี้นะครับนี่ ขั้นแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือตัวเครื่องแล้วก็คู่มือนะครับ เตรียมคู่มือไว้ด้วย เครื่องมาแบบนี้มันจะยังไม่มีไฟติดนะครับ ให้เรากด trigger ไกปืนเนี่ยทีหนึ่ง ปุ๊บนะครับ แบบนี้มาไฟหัวสีเขียวก็จะติดนะครับ แล้วก็มีเสียงแบบนี้ ถ้าลองยิงเนี่ยก็จะมีไฟแบบนี้ออกมา ถ้าใครกดแบบนี้แล้วไม่มีไฟนะครับ คือแบตหมดนะครับ ให้เอาไปชาร์จแบตก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเอาคู่มือของเราออกมาครับ นี่มองหาขวาบนนะครับ เขียนว่า pair setting ให้เอาปืนยิง pair setting 1ครั้งนะครับ ตัว USB dongle อย่าเพิ่งเสียบนะครับ วางไว้ก่อน ยิง pair setting ครับ ปึ๊บนะครับ หัวไฟจะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ จังหวะนี้ให้เราเอา USB dongle ไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าติดค้างแบบนี้นะครับ แต่จะมีบางท่านนะครับทำแบบนี้แล้วยังไม่ได้ ไฟยังกระพริบกระพริบกระพริบอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจ ให้เอาคู่มือมาอีกทีหนึ่งยิงคำว่า factory default นะครับเนี่ยยิงไปเลย แบบนี้นะครับ มันก็จะติดค้างนะครับ บางคนติดค้างแล้วเนี่ยคือเชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว จะมีบางท่านที่มันยังกระพริบกระพริบกระพริบอยู่นะครับ ให้ยิง factory default 1ครั้งก็จะจบนะครับ พอมันติดค้างแบบนี้คือใช้งานได้แล้วนะครับลองยิงบาร์โค้ดไปเลย นี่ครับ ก็จะเข้าคอมแล้วนะครับ ยิงเข้า Word Excel อะไรก็ได้นะครับผมแค่นี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ขอบคุณครับ